รู้แต่ถ้าเฮียเกียร์พูดครับ
คนเขาต้องการแบบอึดทนทาน
ประมาณนี้ไปเรื่อยหมดเลย
บ้าบอกรักมาโทนี่ให้ฟังหน่อย ยังไม่ถึงเวลาครับ ไม่ต้องมา คุณจะมาอยู่ดีบอกให้ผมบอกมันไม่ได้นะครับ
ไม่ทำไมของคนอื่นเขาหาเป็นคลิปแล้วทำไมของผมเป็นหาเป็นแบบนี้วะ ถ้าผมอยากรู้เฉยๆ เดี๋ยวแบบนี้ดิ สามล้านเก้า เกิน มันเกินไปไหม
โทนี่
ครับลุง
ไอ้มิเกลบอกมิเกลจะร้องเพลงเดี๋ยวไม่มีคนฟัง
ฮะ
อันไหนไม่เกี่ยวโชว์
ก่อนจะร้องให้มันพูดชัดก่อน
ไม่ใช่เลย
ใช่ลูกใช่ ใช่ลูกใช่
แต่อย่างที่จะดูทุกอย่างที่จะดู ดูอะไร อย่าลืม เกิดตาม TikTok ผมด้วยนะครับ ต้องขายของตัวเองก่อนก่อนจะไปขายของอื่น กดถูกใจด้วยนะครับ ถ้าถูกใจแล้วเดี๋ยวค่อยกดอย่างอื่นต่อ ไหนไม่เกี่ยวโชว์
ไอ้มิเกลบอกมิเกลจะร้องเพลงเดี๋ยวไม่มีคนฟัง
ฮะ
อันไหนไม่เกี่ยวโชว์
ก่อนจะร้องให้มันพูดชัดก่อน
ไม่ใช่เลย
ใช่ลูกใช่ ใช่ลูกใช่
โทนี่
ครับ อ๋อ นี่แค่นี้เหรอ รู้แต่ถ้าเฮียเกียร์พูดครับ
คนเขาต้องการแบบอึดทนทาน
ประมาณนี้ไปเรื่อยหมดเลย
เดิมมาดิ
ถ้าเองพูดครับไม่รู้แต่ถ้าเฮียเกียร์พูดครับ
คนเขาต้องการแบบอึดทนทาน
ประมาณนี้ไปเรื่อยหมดเลย
โอเคพี่ขอบคุณครับ ไม่แล้วแล้วของของพี่
ภรรยา
ทานเหมือนเดิมมาเลย
ถ้าเองพูดครับไม่รู้อะ เกินเกินเกิน
せーのでもそうなっちゃダメそうなっちゃんほらこれはし
เอ้ยช็อตนี้ช็อตนี้ผมไม่รู้
せーのでもそうなせーのでもそうなっちゃダメもうそうなっちゃんほらこれはしせーのでもそうなっちゃダメもうそうなっちゃんほらこれはし
เฟี้ยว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  แล้วแล้วแล้วถามแล้วว่าถามเงินเงินข้างในหรือข้างนอกถาม
อ๋อเออเงินเงินไหนถ้าเงินนอกมันมันใช้ไม่หมดนะบอกให้
เลย แน่นอนแน่นอน เฟี้ยว แล้วแล้วแล้วถามแล้วว่าถามเงินต้องบอกครับว่า เวลาผมย้อนกลับมาดูตัวเองหรือ ดูเออว่าช็อตของตัวเองอะ ยังไงอะ ก็เขินอยู่ดี อ๋อเหรอ เขาได้เราหรือเปล่า
ใช่ ใช่ปะ ใช่แหละ
เขาไม่รู้
ไม่ใช่
เยี่ยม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 อยู่ข้างๆเขาเยอะๆเลยจะได้เยอะ
เหมือนเดิ เมื่อกี้ได้กล่องอะไรนะกล่องเตรียมอาวุธไปหนึ่ง
เฟี้ยว เชื่อเป็นเพราะพลัง TikTok หรือเป็นเพราะพลังเฮเกียวะ อ่ะ
อะไรก็ได้นะเมื่อกี้รถอ่ะ
ชอบดิ ถือว่าดีดีดีให้พวกเราได้เยอะ
จังว่าเปิดผ้ากางแจ้งสว่างนิรันดรไอ้ฮักเจ้าหลายอยากสิเป็นคู่ซ้อน นอนกอดทุกเศร้าคำนอนนำทุกเศร้าแล จังว่าเปิดผ้ากางแจ้งสว่างนิรันดรไอ้ฮักเจ้าหลายอยากสิเป็นคู่ซ้อน นอนกอดทุกเศร้าคำนอนนำทุกเศร้าแล จังว่าเปิดผ้ากางแจ้งสว่างนิรันดรไอ้ฮักเจ้าหลายอยาก
แค่เนี้ยก็เอาเหรอ สายตา นักข่าวปะเนี่ย เป็นนักนักนักข่าวปะเนี่ย แบบว่าแบบ แบบว่าช็อตแบบนักข่าวอะ จริง โหดกว่านักข่าวอีก แบบว่าช็อตแบบ นิดเดียวแบบว่านิดเดียวอะ
ดูดูได้ดูยังบาดูดูชาได้เป็นชีโร่
ใครเป็นหัวเรือเนี่ย
โดดินดาโมมาโดได้แต่ไม่
ใครเป็นคนเริ่ม
ได้จังหวะอยู่
คุณจะรู้ดี
เยอะ เอสหน่อย
อะไรนะ
เอสเอส
ไม่ได้เอามาอยู่ที่ตู้
ใช่เหรอ
เอามาเห็ดเก็บเข้าตู้หมดแล้วไง
แล้วก็เสียเวลาขึ้นมาเนาะ
เอา ก็บอกแล้วว่าอยู่ที่ตู้แล้วว่าง
ตกลงไปตายปะ
ลองอีก
ไอ้ไข่มันบอกว่ามันทำงานอยู่
ทำงานบ้านเหรอ
ไม่ทำสาระ ตกไปตายปะ ผมไม่เคยขึ้นมาตกปลาสวรรค์ว่ะจริง
ขึ้นไม่ถึงก็ดีใช่ปะ
เออ
แล้วแสบใช่ไหม
ควรควรอยู่ในนรกไม่ใช่
มาทีเดียวกูค้างแนมแนมขอข้าวดีหิวว่ะ
ข้าวเหรอ
เออ
เลขเลย
อะไรไม่ได้เลยสี่สิบหกมั้ง
แค่ข้าวไม่เอาน้
แม่งติดคอตาย
มาบอกหลักมาโทนี่ให้ฟังหน่อย
ำมาม่ามันไม่ติดคอครับมันมีน้ำอยู่เว้ย
คุณจะมาอยู่ดี
ไม่ได้ยิน
เฮ้ย
ที่มาม่าแสบคอ
เอาไว้อะต้มยำดี โทษที
โทษทีให้ไปรถหมูสับ
เอาเหรอ โหทำ
เสียง
บอกให้ผมบอกมันไม่ได้นะครับ บ้าบอกหลักมาโทนี่ให้ฟังหน่อยยังไม่ถึงเวลาครับ ไม่ต้องมาคุณจะมาอยู่ดีบอกให้ผมบอกมันไม่ได้นะครับ
<laughs>
บ้าบอกหลักมาโทนี่ให้ฟังหน่อยยังไม่ถึงเวลาครับ ไม่ต้องมาคุณจะมาอยู่ดีบอกให้ผมบอกมันไม่ได้นะครับ บ้าบอกหลักมาโทนี่ให้ฟังหน่อยยังไม่ถึงเวลาครับ
ยังไม่ถึงเวลาครับ
ไม่ต้องมาคุณจะมาอยู่ดีบอกให้ผมบอกมันไม่ได้นะครับ
<laughs> ตัวตรง คือแบบ คือคือแบบ ผมไม่เคยแบบว่าไม่เคยดูพวกนี้นะครับแบบว่า อันนี้แบบสาบานได้เลยว่า ไม่เคยจะดู เลยสักนิด แต่คือแบบ ไปยังอ่ะไปแล้วจะเปิดเสียง เอ้ คีจองเฟิร์สเหรอ ถ้าเฮียเกียร์เสียใจเหรอจะเป็นผมเนี่ยที่ปอบก็ถ้าถึงเฮียเกียร์ไม่มีใครเฮียเกียร์ก็มีผมนะครับ ถ้าเฮียเกียร์เสียใจเหรอจะเป็นผมเนี่ยที่ปลอบก็ถ้าถึงเฮียเกียร์ไม่มีใครเฮียเกียร์ก็มีผมนะ ไม้ปิดกล้องสูบ เขินตัวเองผมเขินตัวเองอยู่แล้วครับมันมันปกติ เออแต่ช็อตนี้ช็อตนี้ผมเหม่ออยู่อย่างที่ผมบอกครับ ไม่ได้เขิน ผมเป็นคนเขินกล้องอยู่แล้วไง
มิเกล มิเกล แล้วใครเป็นหมามีมิเกลอ่ะ
นี่ไง บ้า
ม้าม้าไหนม้าบอกม้าดิม้าอะไรม้าชื่ออะไร
ม้า ม้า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 วิลล่าครับ
ไม่ใช่
มาวิ
ไม่ใช่อันนั้นแม่ลูก ต้องม้าต้องม้าเออ
อ๋อ ม้าโทนี่เหรอ
มาโทนี่
ถูก
มีม้า
อันนี้โทนี่เป็นม้าเหรอ
แล้วก็ต้องมีหมามีด้วยดิใช่ไหม
นี่ผมจองแล้วนะ
ขอบคุณพัน
สดใสโตหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอและเธอไปสะดุดตาใคร
เพลงขนลุกไหมไม่รู้
เกิดมาเป็นชายถ้ามัวอายกัน อีกกี่วันจะได้เจอไข่แดง ตัวรักเขาเท่าแต่มองตาห่างต้องว่าสองว่าเธอยังขาสั่น
เพลงขนลุกปะ
เป็นชายถ้ามัวอาย
ไม่รู้สึกขนลุกกันเลย
อีกกี่วันจะได้เจอไข่แดง ตัวรักเขาเท่าแต่มองตาห่างต้องว่าสองว่าเธอยังขาสั่น เกิดมาเป็นชายถ้ามัวอายกัน อีกกี่วันจะได้เจอไข่แดง ตัวรัก
เฮ้ยเฟี้ยว มันเฟี้ยวเลยอะ โทนี่ยี่สามลักเกียร์ด้วย เกิน ไม่ครับได้ปลาลูกปิงปอง
โทนี่ หนึ่งสองสาม
โอ้ไม่ค่อยดังไม่ค่อยแรงเลยว่ะ
ไซโคนสุดๆเลยเมื่อกี้
รับดิอย่าเก่งมันมีหลาย
อ๋อเดือนละ
ตามพวกเราตามพวกเรา
นี่แหละที่เขาว่าความสำคัญมันต่างกัน
ได้ ได้เหรอ
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอน่ารักกับใครได้ไหมขอชอบทำฉันใจสลายพอว่าเธอไปสะดุดตาใคร
มาเอาละ
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอน่ารักกับใครได้ไหมขอชอบ
เชี่ยเพลงนั้นโคตรเพราะ นะ ใครอะ <laughs> พอพอ คลิปนี้เปลี่ยนเร็วๆเลย เออลืมกดนั่นให้เหลือหัวใจ เนี่ยเนี่ย เอาไปเอาไปไหมโอเคไหมผมสัญญาว่าผมจะทำให้แบบทุกอย่าง ถ้าหลงจนหาทางออกไม่เจอครับก็ไม่ต้องออกนะครับอยู่ด้วยกัน มีใครบ้างไว้ทีมเราอะ
ได้ลองจากผู้ทักและใจ
มีกูมีมึงมีกูมีมึงมีกูแค่นี้แหละ
ที่ไหนเธอไม่มีแฟนใช่ไหม
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise.